เอ้ยเฮออีก่อยเกลยมันเกลยกลางกลึกก่อยเกลยมันเกลยกลางคร่องก่อยปึกมันปึกเตยก่อยลองมันลองเตยเตยปึกน้องอาตรองประยองลองน้องอากอนแต่อีเมื่อคนที่ลาลาเลงเลงสดสดแสงแสงแต่เมื่อกี้เจเปือนเดี๋ยวเราห้องเพลงฟากเพราะว่าสระเองเยาะเพลงเสมอเพลงเราเสมอเพลงสระเองเยาะว่าสันเถาะขมูเตยำเยอะนังเล่าเราซะที่มือปลาที่ไพ่จะล่องที่มือปลาจะต้องเอามัดแสดงว่าการจากลาเยาะเยาะก็นี่ก็มือสิ่งที่สระเองแต่เกิดรอดสมอดกูนถึงแม้จะไพ่จะล่องก็ต้องไปอาแรงที่ไม่ปลายน้องต้องอมมัดเพราะว่าอมมัดเกิดครุกตลอดเมื่อดึงนี้ยงมาไตแฮมขอบคุณที่ปอเปือนเดติดตามตลอดกายแล้วก็อันความสนใจตารายการแล้วก็เรียตีติดตามแย่งเรื่องกี่ก็มือเรื่องจริงเรื่องเสมออีปีเปือนเตปกลากยอเรื่องเราลอฮักคูลกันตูฮักกลางเจ็บปกลากยอแตกเมื่อจีเปือนเมื่อสิ่งที่เลอะเลอะสิ่งที่ลำลำสิ่งที่เกิดดอมสิ่งที่เกิดทรออีจีเปือนเตรอดบอกก่อนขมูลตุขมูลอีเพื่อที่นอจีเปือนที่เรื่องและเปือนได้เข้าใจห้าตาเปายอลองมืออันอีรอดยังเพลงเพลงสระเองยอ เลอเยือมยามอีบืบยอ กูยงมา ตายาตายแหง ก็น้องรักพระเจ้าเสมอ น้องอย่าเลอสบายจึงคน เปื่อนมากมองกลาดยอเรยปี ซึ่งโอกีอัมกุญพี่น้อง ไกลสระเองครุกอมมาดยาง ยามยาจาสระเองลึงบอ อัมตระเกิดสาจีบืบยอ กูญรุโป โอเลอเยือม เหมือนสังหารวรกายเม เบือนยันเลกุญบ่มือสิกี ขอพระเจ้าได้จงอวยพร ขอวิงวอนพระเจ้ารักษา จึงเวลาพระเจ้าคุ้มครอง อันพี่น้องยัดเลอซึมบาย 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 อาเมนยงมาไตแฮมครอสมาเลยยงมาไตแฮมยินดีต้อนรับกูจรอรายการก่อนขมูอีสวิกีนองอาหวังเพลงยี่ก็เมื่อเพลงที่เลอะแล้วก็เพลงที่ก็อาความหมายแทนระเยือมที่อียอจรอยงมาไตแฮมเมื่ออีเปือนที่ตระเกรอสมอดกูยีเมื่ออีสระเองมากมือมากเดือนมากปีปีเปือนที่ปุบยอกก็สระเองแล้วก็จูฝากเสียงเพลงยอจรอยงมาไตแฮมสกี้ก็จูขอบคุณเป็นพิเศษที่อาพี่น้องที่อยากตะกุ้งจอมสร้างอามาคนนอกก็เปือนตีติดตามกายไปเราจะมือจอมสร้างดะกุ้งดงเออจอมสร้างดงจอมสร้างเรงและก็อามากุ้งไปเราจะมือกุ้งบันกำกุ้งมกชุกที่นอเปือนเด็กคอมเมนต์กายเราซาเตมือคนที่ติดตามตลอดกายแล้วก็น้องอากุ้งมกปอลกุ้งมกข้าเบอร์นี้ออกมาไตแฮมไปเราจะมือกุ้งลองยองกุ้งลองเยิงกุ้งมกสตองกุ้งกระตังตรอลน้องก็เปือนตีติดตามกายแล้วก็เปือนเตเขียนข้อความกายยงมาไตแฮมก็กี้ก็มือสิ่งที่เลอะที่อีจีเปือนเตรอดยังเรื่องของพระเจ้าและก็น้องอามาคนที่เปือนที่บ้านเราซาโอ้ยถ้าก็มือเรื่องจริงนักวิทยาศาสตร์นอจีเวรกายเสื้อพระเจ้าแม่คนทั้งโลกในจะกายเสื้อพระเจ้าแต่เมื่อนออำเสื้อพระเจ้ายงมาไตแฮมคนที่อำเสื้อพระเจ้าระเยื่อมนอแข็งกระด้างถึงแม้ว่านอจะกุนความจริงนอจะค้นปุ๊บหรือว่านอจะเนื่องนอก็อำเสื้อนั่นคือแต่พระคำของพระเจ้าคือเอ้ยละซะระเยื่อมแข็งกระด้างใจหินระเยื่อมกลางระเยื่อมกรังเมื่ออูเราตาคลิปที่ผ่านกลาดเราซะถ้าอีเมื่อคนที่พระเจ้าเปือนตีเลือกอุ่นอีเปือนในเรื่องของพระเจ้าอีจะเปิดใจเตยอมกำแหน่งถ้าหากว่าสิ่งที่นี่ก็เมื่อสิ่งที่ถูกต้องสิ่งที่เลอะและก็เมื่อรอจริงและอีจะซอกเหตุผลดำเมอที่จียอหักล้างอีก็จำเป็นที่จะต้องเชื่อเราจริงแต่อีกำลังเล่าเราซะเมื่ออีเชื่อในพระเจ้าชีวิตที่อีหลังจากห้านปุ๊บนี่อีอยัดเยาพระเจ้ายัดตะเมืองสวรรค์ปีอาเมอห้านและก็จียอตานรกอเบจีที่ก็เมอเปรือบึงไฟนรกปีอาเมอปรารถนาจูยอตานมอนกันนี่แต่ว่าอีจีหลีกเลี่ยงพี่เปือนถ้าหากว่าอีพี่เปือนเตเสื้อพระเจ้าเพราะพระเจ้าเมื่อทางรอดเดียวทางรอดเดียวที่จะอรอียอตาสวรรค์เปือนเมื่อนี้อีจึงประกาศเมื่อนี้อีจึงเล่าเมื่อนี้อีจึงยอบอกตั้งแต่ยามเยอะโยตะโจยะอียามเยอะนอซ่อนเจซ่อนก้อนจนรอดรุ่นอีลอซาก้อน อันอีมือคนเลเรื่องเกอเกอเพราะว่าอารวยปะเตรวยระวางแยงอีรวยระวางจึงกันตรูปมัดแยงรวยปะเตจึงกำเลืองมัดแยงกีอูเล่าจากสิ่งที่มาโอนามกลซ่อนนาซอนหลังจากที่อุยอเลยกระตงกระตงนี้เป็นเมื่อกระตงเมื่อกระตงนี้เมื่อกระตงจากครอบครัวยอโอนอจอนอุยอเลยกระตงเฮียร์เพราะว่ายงมาเลี้ยงเฮียร์มากแต่งลกเฮียร์นี่ว่าง แล้วก็อากระตงเฮียร์มาก และเมื่ออุยอเลยกระตงเฮียร์เพื่อนมากๆยอเพื่อเพื่อนแล้วก็ต้มเปื้อตะปรีแต่เมื่อมากูนมานาอำเล่าทันทีมานาปล่อยแล้วเมื่ออียอเปื้อตะปรีปีลุยปีติพี่เอียลลุยจากนักตักเจลฮาลกับกายรอตะทุบตะกางมาก็เลยซ่อนเราเราสักก้อนห้าตะเลยเพราะว่าอะรวยปะเตรวยระวางรวยระวางจึงกันตรูปมัดแยงรวยปะเตจึงกำเลืองมัดแยงอีเจตะเมรวยปะเตรวยระวางก็กูนวันแยงเตเมื่อตัวอย่างแม้แต่สกรรมไม่เล่มมาไปเกยเลยเจมือนั่นคือสิ่งที่มาอีสอนนั่นคือสิ่งที่จุมใจใต้แฮมหรือปู่ย่าตาทวดอีสอนกาย และคือก็อาความจริงเพียงแต่นอปเนิงเราสารวยเตรวยระวางที่นอเปือนเดเล่านี้เมื่อเมื่อ คือดีดีอีเปือนเดเนิงริแจ้งแล้วเราสารวยเตรวยระวางที่นอเข้าใจนั่นคือพระเจ้าที่อีกำลังประกาศเปเมื่อรวยเมื่อพระเจ้า ยัดทุกที่เนื่องจิมบอนกู้นจิมบอนในเวลาเดียวสถิตยัดจิมบอนในเวลาเดียวนั่นคือพระเจ้าคนที่เกิดปั้นระวางสร้างปเตยงมาไตแฮมกี่มือเรื่องจริงโอจะอ่านจากพระคำของพระเจ้ายะตะเพลงสรรเสริญหรือเพลงสดุดีบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าบอกนะเกอดข้อที่เจ็ดเหล่าสาข้าพเจ้าจะไปไหนให้พ้นพระวิญญาณของพระเจ้าได้หรือข้าพระองค์จะหนีไปให้พ้นจากพระพักตร์ของพระองค์ได้ถ้าข้าพระองค์จะขึ้นไปสวรรค์พระองค์ทรงสถิตอยู่ที่นั่นถ้าข้าพระองค์จะทำที่นอนไว้ที่แดนคนตายพระองค์ก็อยู่ที่นั่นและข้อที่สิบเอ็ดสำคัญถ้าข้าพระองค์จะว่าความมืดบังข้าพระองค์ไว้ทีเดียวแต่ความสว่างรอบข้าพระองค์สำหรับพระองค์นั้นสำหรับพระองค์นั้นแม้ความมืดก็ไม่มืดกลางคืนก็สว่างอย่างกลางวันยงมาตายแฮมกะกี้เมื่อสิ่งที่โอเปือนเดตอบแฮมมวยกลที่เบือนเดเราเราสาโอ้ยถ้าคือเมื่อความจริงเรื่องของพระเจ้าเนี่ยนักวิทยาศาสตร์นอจิกับกายเสื้อพระเจ้าและคนทั้งโลกนอจิเสื้อพระเจ้าแต่เมื่อหนอมเสื้อเราตอบก็คือเราซะเพราะระเยือมตินอแข่งกันด่างอ่ะแต่พระคำของพระเจ้าแต่เมื่อกี้เกิดจิเปื้อเวลาว่างโอก็เลยตอบเราซะสิ่งที่มายงอีซ่อนกายเราซะอารอยเตรยระวาง รอยเตรยระวางที่เราเข้าใจเนี่ยคือพระเจ้าคนที่ปั้นระวางสร้างเตที่โอเปือนเตอ่านดับพระธรรมเพลงสรรเสริญบทที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าข้อที่เจ็ดเป็นต้นยออีจิตุอันเกป้นจากเริ่มโปหรือมูฮัมหมัดที่พระเจ้าเปือนเนี่ยเกมือ อีจิเกื้อนสวรรค์ปุ๊บพระเจ้าบอนกินียอตาแดนคนตายตาแดนคนห้านก็ปุ๊บพระเจ้ายัดบอนกินียยอรอตามัดปรีเลียนก็ปุ๊บพระเจ้าบอนกินียอมัดปรีพูดก็ปุ๊บพระเจ้าบอนกินี จะตานรูมทะเลก็ปุ๊บพระเจ้าบอนกันนี่ยงมาตายแห่เมื่อสิ่งที่น่าคิดคนอีมักจะเลยมักจะแต่งแต่สิ่งที่เปลือยอประเสื่อมปีเราจะมายอเลยตรากเลยลำโปเลยจะเอียร์เลยเมื่อขอตามแต่งยอประเสื่อมและไอ้คิดเราใส่ยอประเสื่อมไปอามือกูนแมนยอประเสื่อมไปอามือกูนคือสำหรับมนุษย์ไปอามือกูนแต่สำหรับพระคำของพระเจ้าเราเราซะถึงแม้จีประเสื่อมจะละงินจีดึกดื่นแต่สำหรับพระเจ้าเนี่ยแจ้งเหมือนเที่ยงวันเลย แจ้งเหมือนยอสงิเลยยงมาตายแห่ คือกี้เมื่อความจริงคนอีจะแต่งตาเมอตามอนปรซอร์บอนลับลับบอนกะเมออีคิดเราซาไปอามือกูนแมน มนุษย์อีอาจจะปีกูนแต่สำหรับพระเจ้าแจ้งเหมือนเที่ยงวันเลย ปีอาเมอปิดบังสายมาติพระเจ้าเลยนั่นคือพระเจ้านั่นอีจริงนมัสการพระเจ้านั่นอีจริงสรรเสริญพระเจ้านั่นอีจริงเสื้อพระเจ้าเพราะพระเจ้า อ่ะพระคุณต่ออีวัววาย อีมือมีคนที่แต่งกลี้แต่งบาปอีมือมีคนที่เมื่อคนผิดคนบาปตั้งแต่มนุษย์คนสันตรานที่พระเจ้าเปือนเตสร้างโลกกายและสร้างมนุษย์คนสันตรานอวนสนายัดป้อยส่วนแต่สนากับกายกำยังหรอโรยมารซาตานที่เมื่อศัตรูดัมเบอร์หนึ่งของพระเจ้าและเมื่อสนาครุกตารอพิษรอบาปโทษที่เปือนเตรับตกทอดรอดยออีก็คือหรอห้าน ห้านตานรกอเวจีเมื่อห้านยอแล้วก็ต้องคลุกตานรกอเวจีทนทุกข์ทรมานยัตตานรกอเวจีแต่ว่าโดยความรักของพระเจ้าทรงพระเยซูคริสต์เจ้าจูรห้านตาสะอองกางแขนเพื่อไถ่เราพิษเราบาปอีจีรอดพ้นก็โดยปลากล้องปลาระเยือมเสื้อตืมในพระเจ้าอีก็น้องดำเนินชีวิตเจ็ดเมื่อนมั่งเมื่อนยอเมื่อนเปรียงอีจีนับถือศาสนาเมื่ออีก็น้องดำเนินชีวิตเมื่อนยอเมื่อนเปรียงปีอาเมื่อเราสาวนับถือศาสนากีกนายและจีไปแต่งเร่ไปแต่งกนาลเปพระเจ้าแห้งบอกอวนอีที่เสื้อในพระเจ้าอันเมื่อคนขยันกว่าเปรียงซอกเปือหามาคนกรานปิอวนเปือนั่นคือแต่พระคำของพระเจ้าบอกยาตาวังเหล่าซาโฮยโอกรานและจียัดแรงยัดปลอกเปกรานปิอวนเปือต้องเมื่อคนขยันขันแข็งเพื่อที่จะอาบยากระมูลเพื่อที่จะจอยมาปล่อยห้อยตุ้ยคอนโรกปกลึกจอยเปรียงคนอื่นๆยงมาตายแหมกี้คือพระเจ้าที่อีเราตอบตามมือสกีขอขอบคุณที่บอกเพื่อนติดตามยังรายการก่อนขมูอีและก็เรียกกดแชร์เพื่อคลิปเจียวรอเจียวก่อนขมูโลยจิมคนที่มันนอเปือนได้สงสัยนอจิเปือนได้รับคำตอบและเมื่อนอเปือนได้เสื้อในพระเจ้ายงมาตายแหมอีโลยจิมคนอาส่วนแต่การประกาศเรื่องของพระเจ้าชีวิตที่อียตโลกนวยกียุคสุดท้ายแล้วอียัดเพื่อที่จะประกาศพระนามของพระเจ้าขอขอบคุณยอปอสระเมอสระเบอร์สกีขอพระเจ้าอวยพรอาเมน